นวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคต เกิดขึ้นจริงแล้ว ที่นี่ เทคโนโลยีระดับโลก รถ อี วี ไร้คนขับ ควบคุมระยะไกล ผ่านเทคโนโลยี ห้าจี ภาคใต้คือพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญ แข็งแกร่งด้านเศรษฐกิจ
เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลจะมีบทบาทสำคัญมากในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตในภาคใต้ของเรานี้ก็มีจังหวัดภูเก็ต
ภูเก็ตนำร่องเมืองอัจฉริยะ smart city แห่งแรกของภาคใต้
เราอยากเห็นเมืองของเราเป็นเมืองที่พัฒนาแล้ว แล้วสุดท้ายความเป็นพัฒนาแล้วเนี่ยมันมันอยู่ที่ความสุขของคน การที่เราเติมเอาเทคโนโลยีเข้ามา เพื่อจะให้มัน smart
และสงขลา กำลังจะก้าวสู่เมืองอัจฉริยะต้นแบบ เกิดขึ้นแล้ว ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่
ตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยตัวเทคโนโลยีนะครับซึ่งที่วิทยาเขตหาดใหญ่นั้นได้พัฒนา ขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ได้ทดลองปฏิบัติจริงไปหลายระบบ
พร้อมนวัตกรรมเทคโนโลยี เจ็ด ด้าน พร้อมต่อยอดเมืองสงขลาสู่การเป็น Smart City